สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว PSI ทางช่องเปิดโลก PSI 90 ครับ
นายยันชัยบุญใช้กรรมการผู้จัดการบริษัท iHerb Corporation จำกัดได้จับมือร่วมกับนายชัยฤทธิ์ สิมโรจน์กรรมการผู้จัดการบริษัทซัตโก้จำกัดมหาชนจัดแคมเปญ dr. SURAPOL ยิ่งเติมยิ่งสุขภาพดีที่ซัตโก้เพื่อเป็นการคืนกำไรให้กับลูกค้าที่มาเติมแก๊ส LPG หรือ NGV ที่ซัตโก้ครบ 100 บาทรับฟรีเครื่องดื่มหลินจือสกัดเข้มข้น 97% ตรา dr. SURAPOL 1 กล่องมูลค่า 49 บาทต่อ 1 ครั้งที่เติม โดยแบ่งการจัดกิจกรรมออกเป็น 3 ครั้ง เริ่มตั้งแต่วันที่ 1-7 สิงหาคม 2565 1-7 ตุลาคม 2565 และ 1-7 ธันวาคม 2565
ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยจากสภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันนี้เลยครับก็เรียกได้ว่าเราก็เหมือนจะเพิ่งพ้นโควิดมานิดนึงนะครับ2-3 ปีที่ผ่านมาเลยก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตคนเราทั่วไปเลยก็คือว่าเศรษฐกิจมันแย่มากๆเลยนะครับแล้วก็ เกิดผลกระทบกับคนที่เรียกว่ามาเติมน้ำมันเติมแก๊สเป็นอย่างมาก เรียกได้ว่าคนที่มาเติมน้ำมันส่วนใหญ่เนาะก็คือถ้าเยอะสุดก็คือเป็นพวกพี่ๆขับแท็กซี่ แล้วกันที่ใช้น้ำมันเยอะๆเลยก็คือขับวันหนึ่งโอ้หลายสิบชั่วโมงเลยอะครับก็เรียกได้ว่าผมอะจริงๆแล้วผมขึ้นแท็กซี่ก็ไม่บ่อยมากแต่ทุกครั้งที่ผมขึ้นเนี่ยผมก็จะถามพี่เขาว่าพี่ครับเป็นไงบ้างวันนี้ได้ค่ารถยังอะไรอย่างเงี้ยคือสังเกตได้เลยว่า 2-3 ปีที่ผ่านมาถึงปัจจุบันเนี้ยเขาบอกโอ้วันนี้ได้ค่ารถเนี่ยเหลือๆกลับบ้าน200-300 บาทเนี่ยก็ดีละ มันก็เลยทำให้เราคิดว่าเราควรจะทำอะไรให้สังคมได้บ้างเนื่องจากว่าเราอะครับในกลุ่มบริษัทของ iHerb เนี่ยเราเป็นผู้ผลิตอาหารเสริมแล้วก็เครื่องดื่มอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ครับอย่างเครื่องดื่มเนี้ยลูกค้ารายหลักของเราก็คือCP นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรามีกำลังการผลิตที่เรียกว่าค่อนข้างเยอะมากแล้วก็ เราสามารถจัดการต้นทุนได้ดีนะครับอันนี้เป็นจุดนี้เองเราก็เลยมองเห็นว่าเอ๊ะเรามี House Brand ตัวไหนบ้างที่เราทำอยู่เรารู้สึกว่าเรา จะ ทำให้สังคมทำ CSR ให้ดีขึ้นได้บ้างแล้วก็เลยเลือกผลิตภัณฑ์ที่เราจำหน่ายมานานแล้วชื่อว่าน้ำเห็ดหลินจือดร.สุรพลนะครับตัวนี้เองเนี่ยมันเป็นเห็ดหลินจือแดงสกัดแท้นะครับ ปริมาณ 97% นะครับไม่มีสารกันบูดไม่มีน้ำตาลนะครับ ตัวนี้รสชาติจะออกขมๆนิดนึงนะครับ สรรพคุณเลยก็คือว่าก็เหมือนเห็ดทานเห็ดหลินจือแท้ๆเลยก็คือช่วยในเรื่องดูแลสุขภาพโดยรวมเบาหวานความดันต่างๆซึ่ง เป็นโรคยอดฮิตของคนไทยเลยแล้วโดยเฉพาะพี่ๆรถแท็กซี่เนี่ยคือว่าอย่างที่บอกมาเมื่อกี้เนี่ยคือเงินเหลือไม่กี่ร้อยอ่ะจะ คือ มันก็เหลือน้อยลงทุกทีทุกทีบางวันไม่เหลืออย่างเงี้ยครับเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำยังไงเราช่วยเขาได้แล้วก็เลยหยิบยกตัวนี้มา จับมือกับพี่เอก SUSCO ช่วยกัน มาทำให้คนไทยเนี่ยสุขภาพดีขึ้นนะครับประมาณนี้ก็จริงๆแล้วเนี่ย SUSCO เป็นสถานีน้ำมันที่จริงๆให้บริการ อยู่ประมาณสักสี่โหผมว่าน่าจะหลายสิบปีมาแล้วคนไทยทุกคนรู้จักโดยเฉพาะพี่ๆแท็กซี่ที่มาผมคิดว่าพี่แท็กซี่เติมที่นี่เยอะมากผมก็เลยเลือกที่เนี่ยเป็น base หลักในการ แจก แบ่งปันสิ่งเหล่านี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเติมเท่าไหร่ก็ได้นะครับตอนนี้แต่ว่ามัน period เราเนี่ยจะเริ่มต้นอยู่แค่จำง่ายๆก็คือ7วันแรกของเดือนเนาะ เดือนเว้นเดือนด้วยไม่ใช่ทุกเดือนก็คือเริ่มต้นตั้งแต่เดือนสิงหา หลังจากสิงหาไปก็จะเป็น กันยาเนาะแล้วก็ธันวาอะไรประมาณนี้ครับตัวน้ำเห็ดหลินจือเข้มข้นตรา dr.SURAPOL เนี่ยจริงๆแล้วจัดจำหน่ายมาเป็น10กว่าปีแล้วนะครับก็หาซื้อได้ง่ายๆก็คือ Tesco Lotus The Mall Top Golden Place ทุกสาขานะครับผมก็อยากจะฝากว่าอันนี้ก็เป็นผมเชื่อว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีช่วยดูแลสุขภาพร่างกายเราได้อย่างรวดเร็วตัวหนึ่งเลยก็คิดว่าถ้าหากได้มีโอกาสมาเติมน้ำมันนะครับเติมแก๊สอะไรต่างๆที่นี่ก็อยากจะให้รับสิ่งดีๆเหล่านี้นะครับผม